เป็กกี้ ศรีธัญญา ถึงกับเซ็งต้องขึ้นโรงพัก2 วันติดหลังโดนคนเมาขับรถชนแล้วหนี พร้อมปฏิเสธเสียงแข็งว่าตัวเองไม่เมา ทั้งที่ยืนยังแทบจะไม่ไหว เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2566 เป็กกี้ ศรีธัญญานักร้องและพิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาเผยคลิปการไปสถานีตำรวจอีกครั้งในรอบ2 วันโดยจากวันก่อนที่ขึ้นโรงพักบางเขน มาวันนี้ต้องมาขึ้นโรงพักคันนายาวอีก เนื่องจากเป็กกี้ประสบอุบัติเหตุ เจอคนเมาขับรถมาชนก่อนพยายามขับหนี พร้อมปฏิเสธเสียงแข็งว่าตัวเองนั้นไม่ได้เมา ทั้งที่เห็นได้ชัดว่าสภาพคนขับนั้นเมาจนแทบยืนไม่ไหว โดยเป็กกี้ถึงกับบ่นว่าชนคนตายจะทำอย่างไร แต่ที่ซวยไปกว่านั้นก็คือรถคันดังกล่าวเป็นรถของเสนาลิง โดยพอเกิดเรื่องดังกล่าวเสนาลิงก็ออกอาการเซ็งอย่างเห็นได้ชัด จนเสนาลิงต้องให้คนรถมารับเป็กกี้เพราะโดนคนเมาชน